สวัสดีครับช่องเหน่งวัดโบสถ์ วันนี้เรามาชมวัตถุมงคลของวัดโบสถ์กันต่อนะครับ วันนี้มาในเรื่องของเหรียญเกจิบ้างครับ เกจิของวัดโบสถ์นะครับ ก็ จะมีที่ โด่งดังนะครับ ในเขตพื้นที่แต่คนข้างนอกอาจจะไม่ค่อยรู้จัก ก็คือพระครูพิสิทธิ์ศาสนคุณ หรือหลวงพ่อทองหยิบนะครับ ท่านเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอพนัสนิคม นะครับ จังหวัดชลบุรี เหรียญนี้ออกในงานฉลองสมณศักดิ์ แล้วก็ฉลองครบหกรอบอายุนะครับ ปี สองห้าสองศูนย์ นะครับ ฉลองสมณศักดิ์ที่ท่านได้เป็น เจ้าคณะอำเภอพนัสนิคมนะครับ ก็เป็น พิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่อีกพิธีหนึ่งของวัดโบสถ์นะครับ รวบรวมเกจิคณาจารย์มากมาย นะครับ ในโดยเฉพาะในอำเภอพนัสนิคม ก็ ทุกวัดก็ต้องมา หมดทุกวัดอยู่แล้วครับ เพราะว่า มาร่วมฉลองและแสดงความยินดีนะครับ แสดงมุทิตากับ เจ้าคณะอำเภอนะครับ ส่วนเกจิดังที่เป็นสหธรรมิกกันกับหลวงพ่อทองหยิบที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว ฉะเชิงเทรา และก็หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ปราจีนบุรี ครับ เหรียญนี้ ก็จะเป็นเหรียญไข่ หรือบางคนก็จะจะเรียกว่าผลแอปเปิลหรือผลมะเขือนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมาก มีด้วยกัน สามเนื้อนะครับ ก็คือเนื้อเงิน เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยา กระไหลทอง ลงยาครับ แล้วก็ทองแดงลมดำ มันปูครับ เงินก็จะมีลงยาทั้งหมดหกสีนะครับ หกสี แล้วก็กระไหลทองก็มีหกสีเหมือนกัน มีสีอะไรบ้าง ก็ สีเหลือง นะครับ สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนะครับ ไม่ว่ากระไหลทอง แล้วก็เนื้อเงินลงยา ก็จะมีสีเหมือนกันนะครับ หกสี นี่ครับ อันนี้ ตัวอย่างก็คือเนื้อเงินลงยาสีฟ้า อันนี้เนื้อเงินลงยาสีเหลือง แล้วก็เนื้อเงินลงยาสีแดง เนี่ยครับ ลงยาเนี่ยเขาจะมีการเซาะร่องนะครับ ของของเนื้อเงิน เนี่ยครับ จะมีการเซาะร่อง เนี่ยครับ อันนี้เหรียญ จะ จะเขียนว่าฉลองสมณศักดิ์ครบ รอบ ครบ อายุหกรอบนะครับ วัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สวยแล้วก็เล่นง่ายพิธีใหญ่ ราคา ยังเบาๆอยู่นะครับ กระไหลทองสวยๆอย่างนี้ยังยังหลักร้อยอยู่เลยครับ สวยๆไม่ผ่านการใช้แบบนี้ นะครับ เหลือเงินก็ หลักพันต้นนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีของเก๊ครับ ก็หลวงพ่อทองหยิบ ก็ขึ้นชื่อทางด้านเมตตานะครับ เมตตาค้าขาย แล้วก็ยังมีแคล้วคลาดนะครับ แต่เด่นนั้นหลวงพ่อทองหยิบนี่ท่านจะเด่นทางด้านเมตตาครับ ท่านเป็นศิษย์พระครูศรี วัดพับพนัสนิคมนะครับ ที่เป็นหนึ่งในร้อยเกร้อยเกจิคณาจารย์ที่เข้าร่วม พิธี ราชบพิตรนะครับ แล้วก็ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโด มีความสนิท ใกล้ชิดกับหลวงพ่อโดวัดนามาตูมมากนะครับ หลวงพ่อทองหยิบ เนี่ยครับ อันนี้เป็นเหรียญทองแดงลมดำมันปูครับ นี้ลงยาแดงครับ กระไหลทองเงาวิ่งเลย นะครับ เหรียญ แบบนี้ ภายนอกวัดก็ไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ เอาตรงๆนะครับ แต่คนพื้นที่ก็ นิยมเก็บแขวนกันอยู่นะครับ เพราะว่า ความศรัทธานะครับ คนพื้นที่ ศรัทธาในในองค์หลวงพ่อนะครับ เลยเป็นพระที่มากบารมีองค์หนึ่ง ในอำเภอพนัสนิคมเลยนะครับ แต่ว่า ท่านจะไม่ค่อยออกสื่อครับ จะดังแบบเงียบๆ ลูกศิษย์ลูกหาท่าน มากมายเลยนะครับ เพราะวัดโบสถ์ในสมัยที่ท่านอยู่นี่ถือว่าเป็นวัด ที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอพนัสนิคมนะครับ มีพระบวชใหม่มากมายเลยนะครับ ถึง สามสิบสี่สิบ รูปนะครับ ใครก็อยากจะมาบวชกับหลวงพ่อทองหยิบนะครับ ท่านก็จะมีลูกศิษย์ที่โด่งดังก็คือ หลวงพ่อโทนวัดขาวน้อยคีรีวันนะครับ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี แล้วก็หลวงพ่อสวัสดิ์วัดเมาสุขานะครับ สองท่านนี้ก็เป็นลูกศิษย์นะครับ เคยมา เคยมาเรียนวิชาแล้วก็มาจำวัดอยู่ที่วัดโบสถ์ โดยเฉพาะหลวงพ่อโทนเนี่ย หลวงพ่อทองหยิบท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยนะครับ เพราะหลวงพ่อโทนเนี่ยท่านเป็นคนพนัสนิคม บวชที่วัดเนินสัง นะครับ แล้วถึงค่อยย้ายไปทางบ้านบึงนะครับ โดยมีหลวงพ่อทองหยิบ เป็นอุปัชฌาย์ให้นะครับ หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักท่านนะครับ แต่ว่าถ้าคนพื้นที่เนี่ย จะรู้จักท่านดีนะครับ ท่าน ก็ได้มา สร้างวัดโคกพุทราอีกวัดหนึ่งนะครับ แล้วลูกศิษย์ท่านก็จะมีวัดดอนทองครับ ที่เป็นเจ้าวาด องค์ก่อนนะครับ พระครูประชิด ครับลูกศิษย์ท่านเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าท่าน ไม่เป็นพระที่ไม่ได้ออกสื่อนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนรู้จัก ภายนอกนะครับ วันนี้นำเหรียญสวยๆ สีสันสวยๆ มาให้ชมกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกัน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะนำวัตถุมงคลของวัดโบสถ์มานำเสนอ มาให้ชมและศึกษานะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ เผยแพร่ กิตติศัพท์นะครับของวัดแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ